อัปเดตสภาพอากาศในวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ติดตามเส้นทางของพายุเฟิงเฉิน บริเวณประเทศไทยจะได้รับผลกระทบทางอ้อม มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นโดยเฉพาะบริเวณภาคใต้ สภาพอากาศของประเทศไทยในระยะนี้ มวลอากาศเย็นจะเริ่มแผ่ลงมาปกคลุมที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ส่วนภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างยังมีโอกาสเกิดฝนขึ้นได้ ในระยะนี้ ปริมาณฝนจะตกหนักบริเวณใดบ้างในวันนี้ติดตามรายละเอียดได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ ในวันนี้วันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นช่วงที่มีพายุเคลื่อนผ่านทะเลจีนใต้ ประเทศไทยตอนบน มีมวลอากาศเย็นมีลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดลงมาปกคลุม ในระยะแรกนี้ยังไม่มีความหนาวเย็นมากนัก จะมีช่วงกลางวันอากาศร้อน เมื่อมีอากาศร้อนอบอ้าวความชื้นอยู่ในภาคพื้นดินจากน้ำท่วมขังบริเวณภาคเหนือ จะทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองขึ้นบางแห่งในระยะนี้ และบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก ในวันที่ สิบเก้า ไปจนถึง ยี่สิบ ตุลาคม ยังได้รับอิทธิพลจากลมฝ่ายตะวันออก จะมีฝนเกิดขึ้น ส่วนภาคใต้ ภาคตะวันออกและภาคกลางใกล้กับแนวชายฝั่ง ยังมีฝนตกหนักบางพื้นที่ โดยเฉพาะภาคใต้ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีจนถึงนราธิวาส ได้รับอิทธิพลจากลมฝ่ายตะวันออก ช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบ ไปจนถึงประมาณวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม มีทั้งพายุบริเวณทะเลจีนใต้คือพายุเฟิงเฉิน และพายุในทะเลอันดามัน